กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่สองมกราคม ในวันที่ผมอัดคลิปนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็ยังเป็นเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสอะไรทำนองนี้อยู่นะครับ ผมก็เลยได้ไปทำการค้นหาคลิปวิดีโอเกี่ยวกับปีใหม่ เกี่ยวกับซานตาคลอส ซึ่งผมได้ไปเจอคลิปวิดีโอหนึ่งครับ เป็นคลิปวิดีโอที่พบเจอซานตาคลอสแต่ไม่ใช่ซานตาคลอสที่เรารู้จักกันนะครับ ไม่ได้มาในรูปร่างคุณลุงใจดี มีหนวดเครายาวๆนะครับ แต่เป็นซานตาคลอสที่น่ากลัวและชวนสยองอย่างยิ่งเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดและชมกันเนี่ย อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่อง จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ แบบนี้อีกนะครับ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอชวนสยองนะครับ เป็นคนถ่ายคลิปซานตาคลอสนะครับ แต่เมื่อซานตาคลอสหันมาหน้าตาของซานตาคลอสเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ใช่อย่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับ บอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอดังกล่าว พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ
Santa, is that really you? What's with your scary mask, Santa? Did you bring my Justin Bieber tape? Justin Bieber?
Enough with the Justin Bieber already! Mmm, tasty. Oh, good, Santa's here. It's Michael Bublé. I have a song I'd like to sing for you, Santa. It goes a little something like this. Ba-ba-ba-doo, ba-ba-ba-doo, ba-da-da-doo-da-doo-doo-doo. Stupid.
Alan, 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 Al, Al, Alan, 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 Alan.
Somebody shut that gopher up! Gopher.
เมื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับได้เผยแพร่ออกไปในโลก YouTube นะครับก็มีคนเข้ามาดูเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งก็ให้เกิดคำถามเกิดอะไรหลายๆอย่างขึ้น ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ ตอนนี้นะครับผ่านมาเป็นเวลาเกือบสิบปีแล้ว ช่อง YouTube ดังกล่าวก็ไม่ได้มีการอัพคลิปหรือออกมาบอกอะไรเกี่ยวกับวิดีโอดังกล่าวเลย และจนถึงปัจจุบันนี้ก็ไม่มีใครนะครับรู้ชะตากรรมของเจ้าของคลิปนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าหรือคลิปวิดีโอนี้จะเป็นเพียงการแค่หลอกกันเล่นเท่านั้นไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจริงทุกอย่างเป็นการจัดฉาก ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทราบได้นะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับคลิปวิดีโอนี้ ก็สามารถบอกผมคอมเมนต์ที่ด้านล่าง เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ